ประการที่สอง ศีล เราก็มีสติสัมปชัญญะประจำจิตบังคับใจ ถ้าหากว่า จิตเราฝึกสมาธิดี สามารถจะควบคุมตัวไว้ได้ดีมาก จะไม่ให้ตัวเราเหลิงละลายออกไปนอกลู่นอกทาง ควบคุมไว้ได้ เหมือนอย่างมีโรคเรามีโรคภัยไข้เจ็บ ยาทานไป1เม็ด สามารถควบคุมโรคไว้ได้24ชั่วโมง บางเม็ด ควบคุมโรคไว้ได้6ชั่วโมง บางเม็ด ใช้ได้4ชั่วโมง เลยไปต้องกินใหม่ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเรามีสมาธิอยู่มาก เจริญกรรมฐานฝึกไว้เป็นอันดับเป็นปัจจุบันธรรมแล้ว สามารถควบคุมตัวอยู่ได้ตลอดไป